สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนคะวันนี้ก็กลับมาพบกับวิชาคณิตศาสตร์กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูจะมาขึ้นในเรื่องของการหาค่าประมาณค่ะเดี๋ยวให้นักเรียนนะคะหยิบสมุดขึ้นมาแล้วเขียนวันที่รอได้เลยนะคะ ก่อนจะไปขึ้นในเรื่องของค่าประมาณนะคะเดี๋ยวเรามาทบทวนหลักของทศนิยมกันก่อนนะคะ ทศนิยมที่คุณครูยกตัวอย่างให้ดูตรงนี้ก็คืออ่านว่า 3,654.297 นะคะข้างหน้าจุดอ่านปกติเลยค่ะ 3,654 หลังจุดนะคะอ่านว่า 297 นะคะอ่านเรียงตัวเราจะไม่อ่านว่า 297 นะคะให้อ่านเรียงตัวเลยคือ 297 ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูหลักกันค่ะ หน้าจุดนะคะ 3,654 3 ก็อยู่หลักพันเลยค่ะมีค่า 3,000 6 อยู่หลักร้อยก็มีค่า 600 5 อยู่หลัก10ก็มีค่า 50 และ 4 อยู่หลักหน่วยมีค่า 4 ค่ะหน้าจุดก็คืออ่านหลักตามปกติที่หนูเคยเรียนมาเลยถูกไหมคะหลักหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้านแบบนั้นหนูรู้จักอยู่แล้วเนาะทีนี้มาดูหลังจุดค่ะ หลังจุดตัวแรกตัวที่1เลยค่ะใกล้จุดมากที่สุดเลข2ตรงนี้2นะคะเขาเรียกว่าหลักส่วน10ค่ะ หลักส่วน10มีค่า 0.2 แต่ถ้าเราอยากเขียนเป็นเศษส่วนนะคะเราก็จะเขียนได้ว่าเศษ2ส่วน10ค่ะ 0.2 เปลี่ยนเป็นเศษส่วนได้ว่าเศษ2ส่วน10เห็นไหมคะด้านล่างคือส่วน10เขาเลยเรียกว่าหลักส่วน10ค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูเลข9ค่ะเลข9ตรงนี้นะคะอยู่หลักส่วนร้อยค่ะมีค่า 0.09 นะคะหรือถ้าเราอยากเขียนเป็นเศษส่วนนะคะเราก็จะเขียนได้ว่าเศษ9ส่วน100ค่ะเห็นไหมคะว่าส่วนด้านล่างของมันคือ100เขาเลยเรียกหลักนี้ว่าหลักส่วนร้อยค่ะต่อไปไปดูเลข7นะคะ เลข7ตรงนี้คือหลักส่วนพันมีค่า 0.007 นะคะหรือถ้าเราเขียนเป็นเศษส่วนจะได้ว่าเศษ7ส่วนด้วย 1,000 เห็นไหมคะว่าข้างล่างคือ 1,000 เขาเลยเรียกมันว่าหลักส่วนพัน 2 คือหลักส่วน10 9 คือหลักส่วนร้อย 7 คือหลักส่วนพัน ต่อไปนักเรียนลองเดาได้ไหมคะว่ามันคือหลักส่วนอะไรคะ ส่วน หมื่นถูกต้องค่ะหนูก็ไล่ไปเลยส่วน10ส่วนร้อยส่วนพันส่วนหมื่นส่วนแสนส่วนล้านได้หมดเลยค่ะ โอเคนะคะอันนี้ก็คือ เรามาทบทวนหลักของทศนิยมก่อนเนาะต่อไปค่ะ เรามาดูค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหน่วยกันนะคะ ตัวอย่างที่ 1 ค่ะ หาค่าประมาณจำนวนเต็มหน่วยของ 4.7 นะคะ 4.7 มันอยู่ระหว่าง 4 กับ 5 ถูกไหมคะ ทีนี้เวลาทำนะคะ ให้นักเรียนจำดังนี้ค่ะ ถ้าหลักที่เราต้องการเลข 1 ถึงเลข 4 ค่ะ ให้ปัดลงนะคะ เลข 5 ถึงเลข 9 ให้ปัดขึ้น จำนะคะ อันนี้เราจะใช้บ่อยในเรื่องนี้เลย ถ้าเป็นเลข 1 ถึงเลข 4 ให้ปัดลง 5 ถึง 9 ให้ปัดขึ้นนะคะอ่ะไปดูข้อนี้ของเรานะคะ คือ 4.7 เวลาเราจะทำให้มันเป็นเต็มหน่วย ให้เราไปดูที่หลักส่วน 10 เมื่อกี้คุณครูบอกแล้วว่าหลักส่วน 10 คือหลักที่อยู่ใกล้จุดมากที่สุดมันคือเลขอะไรคะ ถ้าเป็น 4.7 มันคือเลข 7 ถูกไหมคะ มันอยู่ใกล้จุดที่สุดและหลักนี้คือหลักส่วน 10 ไปดูที่หลักส่วน 10 ค่ะ หลักส่วน 10 ของเราคือเลขอะไรคะตอนนี้ เลข 7 เลข 7 ของเราปัดขึ้นหรือปัดลงคะ เมื่อกี้คุณครูบอกแล้ว 1 2 3 4 ให้ปัดลง 5 6 7 8 9 ให้ปัดขึ้น เพราะฉะนั้น 7 ให้ปัดขึ้น เวลาปัดนะคะ ให้เอา 7 นะคะ ไปปัดตัวด้านหน้า จาก 4 กลายเป็นอะไรเลยคะ 5 เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ ค่าประมาณของ 4.7 คือ 5 ทันทีเลยค่ะ เพราะ 7 ของเราปัดขึ้นไปปัดเลข 4 กลายเป็นเลข 5 นะคะ อันนี้ก็คือคำตอบข้อที่ 1 ค่ะ คือ 5 ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างที่ 2 กันเลยนะคะ ให้หาค่าประมาณจำนวนเต็มหน่วยของ 12.24 นะคะ 12.24 มันก็จะอยู่ระหว่าง 12 กับ 13 ถูกไหมคะอ่ะ ทีนี้เวลาเราอยากหาเต็มหน่วยคุณครูบอกแล้วให้เราดูหลักอะไรคะ ส่วน 10 ตอนนี้หลักส่วน 10 ของเราคือเลขอะไรคะ เลข 2 ตรงนี้ถูกไหม แล้วเลข 2 ของเราปัดขึ้นหรือปัดลงคะ ปัดลง ถ้าปัดลงนะคะ ให้ปัดตัวเดิมให้มันกลายเป็น 0 ค่ะ นะคะ เป็น 0 ให้หมดเลย หลังจะมีหลังอีกกี่ตัวก็ใส่ 0 ให้หมดเลยนะคะ ตัวนี้เป็น 0 แล้ว เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ มันจะตอบว่า 12.00 หรือให้ตอบว่า 12 เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ 12.24 ค่าประมาณคือ 12 ค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ 2 นะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะ หยิบสมุดขึ้นมาเขียนวันที่ แล้วก็หยิบหนังสือขึ้นมาด้วยนะคะ เปิดไปหน้าที่ 73 ค่ะ นักเรียนจะเจอหน้านี้ในหนังสือนะคะ 73 เดี๋ยวเราจะมาทำข้อ 1 ถึงข้อ 10 เลยค่ะ 10 ข้อนะคะ ให้นักเรียนทำลงในสมุดค่ะ ถ้านักเรียนเขียนลงในสมุดเขียนวันที่ให้เรียบร้อยนักเรียนก็เขียนแบบนี้เลยนะคะ ให้หาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหน่วยค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะทำให้ดูก่อนเนาะ ถ้าเราจะหาจำนวนเต็มหน่วยเราต้องไปดูที่หลักส่วน 10 ถูกไหมคะส่วน 10 ก็คือใกล้จุดที่สุดเลยส่วน 10 ตอนนี้คือ เลขอะไรคะ เลข 7 ถูกไหมคะ7ปัดขึ้นหรือปัดลง ปัดขึ้นถูกไหมคะปัดขึ้นเราก็จะไปปัดตัวหน้ามัน ทีนี้จาก 9 กลายเป็นอะไรคะ10มันล้นเลยถูกไหมคะมันมี2ตัวเลยให้ทำดังนี้นะคะใส่0แล้วทด1ข้างบนค่ะ1บวก1ก็กลายเป็น2แบบนี้เลยนะคะเพราะฉะนั้นข้อแรกของเรานะคะจะตอบว่า20ค่ะ แล้วก็มาเขียนเลย20ต่อไปนะคะดูข้อ2ไปดูที่หลักส่วน10เหมือนเดิมค่ะหลักส่วน10ของเราคือเลขอะไรคะ เลข3ถูกไหมคะถ้าเลข3ปัดขึ้นหรือปัดลงปัดลงถ้าปัดลงเราเปลี่ยนเลข3ตรงนี้ให้กลายเป็นเลข0ได้เลยทันทีเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบอะไรได้เลยคะ9อย่างเดียวเลยต่อไปข้อที่3ค่ะ 1.69 ค่ะ เราดูหลักส่วน10หลักส่วน10ของเราคือเลขอะไรคะ เลข6ถูกไหมคะ6ของเราปัดขึ้นหรือปัดลงคะ ปัดขึ้นถ้าปัดขึ้นก็ไปปัดตัวเลขหน้ามัน จาก1กลายเป็นเลข2เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ2ค่ะต่อไปข้อที่4นะคะ หลักส่วน10ของเราคือเลข0อยู่แล้ว ก็ไม่ต้องปัดขึ้นปัดลงใดทั้งสิ้นเลยค่ะให้ตอบได้เลยว่า5และข้อที่5ค่ะ หลักส่วน10ของเราก็คือเลข1 1ปัดขึ้นหรือปัดลงคะ ปัดลงถูกไหมคะปัดลงให้มันกลายเป็น0เพราะฉะนั้นข้อนี้เราตอบ 7.0 หรือ 7 นั่นเองนะคะ นักเรียนสังเกตเห็นอะไรไหมคะว่าตั้งแต่ข้อ1ถึงข้อ5ของเราเนี่ย ค่าประมาณจำนวนเต็มหน่วยจะไม่มีจุดทศนิยมเลย เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าหนูค่าประมาณจำนวนเต็มหน่วยมาแล้วมีจุดทศนิยมเมื่อไหร่หนูจะผิดทันที โอเคนะคะค่ะ คุณครูก็ทำให้ดูข้อ1ถึงข้อ5แล้วเนาะการบ้านที่หนูจะต้องทำเองก็คือ ข้อที่6ถึงข้อที่10ค่ะนักเรียนจะต่อเป็นข้อ6ตรงนี้เลยก็ได้หรือนักเรียนจะแบ่งครึ่งตรงนี้ แล้วก็มาเขียนข้อ6ตรงนี้เลยก็ได้นะคะคุณครูไม่ว่ากันถ้าอยากประหยัดก็แบ่งครึ่งเนาะ ถ้าไม่ค่อยประหยัดหน่อยก็มาเขียน6ข้างล่างตรงนี้ได้เลยค่ะแล้วแต่หนูเลยนะคะ ต่อไปนะคะค่าประมาณเป็นทศนิยม1ตำแหน่งค่ะ ตัวอย่างที่1เลยนะคะหาค่าประมาณเป็นทศนิยม1ตำแหน่งของ 0.09 ค่ะ วิธีคิดเลย 0.09 อยู่ระหว่าง 0.0 กับ 0.1 นะคะเวลาเราพิจารณาถ้าต้องการ1ตำแหน่ง ให้ดูที่หลักส่วนร้อยค่ะ ตอนนี้หลักส่วนร้อยของเราคือเลขอะไรคะ เลข 9 ถูกไหมคะ เลข 9 ของเราคือหลักส่วนร้อย ทีนี้เวลาทำนะคะ เลข 9 9 ของเราปัดขึ้นหรือปัดลงคะ ปัดขึ้นถูกไหมคะ เราก็จะไปปัดตัวเลขหน้ามันค่ะ จาก 0 กลายเป็นเลขอะไรได้เลยคะ เลข 1 เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ เราจะตอบได้ว่าค่าประมาณของ 0.09 คือ 0.1 ค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นตัวอย่างที่ 1 เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างที่ 2 กันเลยค่ะ ตัวอย่างที่ 2 นะคะ หาค่าประมาณเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งเหมือนกันของ 87.684 นะคะ 87.684 มันก็จะอยู่ระหว่าง 87.6 กับ 87.7 ถูกไหมคะ นี่คือทศนิยม 1 ตำแหน่งเนาะ เวลาเราพิจารณาเราต้องดูหลักส่วนร้อย ทีนี้ไอ้ 87.687 นะคะ หลักส่วนร้อยของเราคือเลขอะไรคะ เลข 8 ถูกไหมคะ เลข 8 ตรงนี้คือหลักส่วนร้อย ทีนี้เลข 8 ของเราปัดขึ้นหรือปัดลงคะ ปัดขึ้น ถ้าปัดขึ้นก็ไปปัดตัวเลขหน้ามัน จาก 6 กลายเป็นเลขอะไรเลยคะ เลข 7 เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ ค่าประมาณของข้อนี้ก็จะได้ว่า 87.7 ได้เลยค่ะ ที่เหลือหนูก็ไม่ต้องสนใจ ถ้าเราดูหลักส่วนร้อยแล้ว หลักที่เหลือก็ไม่ต้องดูเลยนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ 87.684 ค่าประมาณ 1 ตำแหน่งก็คือ 87.7 ค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ 2 นะคะ เดี๋ยวให้นักเรียนนะคะ หยิบสมุดขึ้นมาเขียนวันที่ แล้วก็หยิบหนังสือนะคะ เปิดหน้าที่ 75 ค่ะ นักเรียนจะเจอหน้านี้นะคะ หน้าที่ 75 ในหนังสือเรียน ให้หาค่าประมาณเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง เดี๋ยวเราจะทำข้อพวกนี้นะคะ ลงในสมุดนะคะ ตั้งแต่ข้อ 1 ถึงข้อที่ 10 ค่ะ เดี๋ยวเราจะทำลงในสมุดกันนะคะ ถ้านักเรียนเปิดสมุดมานะคะ นักเรียนก็เขียนวันที่เหมือนเดิม แล้วก็เขียนเลยค่ะ หาค่าประมาณทศนิยม 1 ตำแหน่งข้อที่ 1 ของเราที่เราลอกมาในหนังสือก็คือ 0.06 ถูกไหมคะอ่ะ เดี๋ยวคุณครูจะทำให้ดูก่อนนะ 0.06 เวลาเราต้องการ 1 ตำแหน่งให้ดูหลักส่วนร้อย ส่วนร้อยของเราคือเลขอะไรคะ เลข 6 ถูกไหมคะ 6 ปัดขึ้นหรือปัดลงคะ ปัดขึ้น ก็ต้องไปปัดหน้ามัน จากเลข 0 กลายเป็นเลข 1 เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะตอบได้ว่า 0.1 ได้เลยค่ะ โอเคนะ ต่อไปไปดูข้อ 2 ค่ะ ข้อที่ 2 ของเรานะคะ 3.72 ค่ะ ไปดูหลักส่วนร้อย หลักส่วนร้อยของเราคือเลขอะไรคะ เลข 2 ถูกไหมคะ 2 ปัดขึ้นหรือปัดลง ปัดลง ปัดลงก็ปัดแค่เฉพาะตัวของมันเองนะคะ ไม่ต้องไปปัดตัวด้านหน้านะ ปัดลงให้กลายเป็น 0 เพราะฉะนั้นมันคือ 3.70 หรือ ตอบ 3.7 ได้เลยค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 นะคะ ข้อที่ 3 หลักส่วนร้อยของเราคือเลขอะไรคะ เลข 5 อีกแล้ว เลข 5 ของเราปัดขึ้นหรือปัดลง ปัดขึ้น ถ้าปัดขึ้นก็ต้องไปปัดตัวข้างหน้ามัน จากเลข 5 กลายเป็นเลข 6 เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะตอบ 5.6 ยากไหมคะ ต่อไปข้อที่ 4 ค่ะ หลักส่วนร้อยของเราคือเลขอะไรคะ เลข 1 ถูกไหมคะ เลข 1 ของเราปัดขึ้นหรือปัดลงคะ ปัดลง ถ้าปัดลงเขียนมันไว้เป็นเลข 0 ค่ะ ไม่ต้องไปยุ่งกับตัวด้านหน้านะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะตอบอะไรคะ 0.2 ได้เลย แล้วข้อที่ 5 ค่ะ ข้อที่ 5 หลักส่วนร้อยของเราคือเลข 3 เลข 3 ปัดขึ้นหรือปัดลงคะ ปัดลง ปัดลงเป็นเลข 0 เพราะฉะนั้นข้อ 5 นะคะ เราก็จะตอบว่า 10.8 ค่ะ อันนี้นะคะคุณครูก็ทำให้ดู 5 ข้อเนาะ การบ้านของหนูนะคะก็คือข้อที่ 6 ถึงข้อที่ 10 เลยนะคะ และแจ้งสอบทศนิยมครั้งที่ 1 นะคะ ในวันศุกร์ที่ 20 สิงหาคม ถ้าเราเรียนจบค่าประมาณเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งแล้วเราจะสอบเลยนะคะ ในคาบถัดไป เรื่องที่ออกสอบนะคะก็มี 1 ค่ะ ทศนิยม 1 ตำแหน่ง 2 ตำแหน่ง และ 3 ตำแหน่ง ถ้าเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งหลังจุดก็มีแค่ 1 ตัว ทศนิยม 2 ตำแหน่งก็หลังจุดมี 2 ตัว และ 3 ตำแหน่งหลังจุดมี 3 ตัวนะคะ หัวข้อที่ 2 ค่ะ การเปลี่ยนเศษส่วนเป็นทศนิยม และทศนิยมเป็นเศษส่วนนะคะ ก็ถ้าเป็น 1 ตำแหน่งส่วนก็จะเป็น 10 2 ตำแหน่งส่วนเป็น 100 3 ตำแหน่งส่วนเป็น 1,000 นะคะ ก็จะมีทั้งส่วนเป็น 10 ร้อยพันอยู่แล้ว หรือส่วนด้านล่างไม่ใช่ 10 ไม่ใช่ร้อย ไม่ใช่พัน อันนี้หนูก็ไปดูวิธีการหามานะคะ ว่ามันหาแบบไหน ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ การบวกการลบทศนิยมนะคะ เวลาเราจะบวกลบทศนิยม จุดต้องตรงกัน หลักต้องตรงกัน ถ้าหลักไหนไม่มีให้เติม 0 แล้วก็บวกลบเลขปกติเลยค่ะ ต่อไปหัวข้อที่ 4 นะคะ ค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มหน่วย ถ้าอยากหาค่ามาจำนวนเต็มหน่วย เราต้องดูหลักส่วน 10 แล้วก็ไปดูว่าเราจะต้องปัดขึ้นหรือปัดลง 1ถึง4ปัดลง5ถึง9ให้ปัดขึ้น ต่อไปหัวข้อที่ 5 ค่ะ ค่าประมาณเป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง หนูก็ต้องดูหลักส่วนร้อยแล้วก็ต้องดูว่ามันปัดขึ้นหรือปัดลง และหัวข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่ 6 ค่ะ ค่าประมาณเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งนะคะ ก็ต้องดูหลักส่วนพัน แล้วหนูก็ไปดูว่ามันต้องปัดขึ้นหรือปัดลง ถ้าปัดขึ้นก็ไปปัดตัวเลขหน้ามัน ถ้าปัดลงก็ปัดให้มันเป็นเลข 0 แล้วก็ตอบเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องที่จะออกสอบในวันศุกร์ที่ 20 สิงหาคมนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ไปอ่านหนังสือทบทวนด้วยเรื่องที่จะออกสอบค่ะ สำหรับเนื้อหาวันนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ